รอยไทยไอเดีย
สวัสดีครับ ผมอดัมกับรอยไทยไอเดียนะครับ วันนี้ดีใจมาก ๆ เพราะว่ามีอาหารโปรดจาก สอง ชาตินะครับ ก็คือประเทศไทยแล้วก็ประเทศเม็กซิโกเพื่อนบ้านของอดัมที่อเมริกานะครับ ซึ่งอดัมชอบบริโต้ของเขามาก ๆ แล้วก็ชอบมัสมั่นของประเทศไทยมาก ๆ นะครับ เอาอย่างนี้เราเอามัสมั่นกับบริโต้มาผสมกันนะครับ ผมว่าต้องอร่อยแน่ ๆ นะครับ มาดูกัน โอเคจะมาผสมอาหารไทยกับอาหารเม็กซิกันนะครับ ดูว่าจะอร่อยแค่ไหนนะครับอดัมว่าน่าจะอร่อยมากนะครับ แน่นอนนะครับ เร่งไฟก่อนนะครับ โอเค เรามาใส่น้ำมันมะกอกก่อนนะครับ สักช้อนหนึ่งนะครับ โอเคมาเร่งไฟนะฮะ แล้วก็ใส่ไก่นะครับ โอเค ต่อด้วยถั่วเลนทิลนะฮะ โอเค ต่อด้วยโรยไทยมัสมั่นนะฮะ เดี๋ยวเราปรุงต่อนะครับด้วยเกลือและพริกไทยนะฮะ โอเค ปิดไฟแล้วชิมนะฮะ โอ้โห ไก่ถั่วแล้วก็มัสมั่นนะฮะ เดี๋ยวเอาชิ้นไก่เล็กๆนะฮะ มาลองชิมดูนะฮะ อืม อร่อยมากครับ มาจัดจานกันเลยดีกว่าครับ โอเค มาใส่ผักก่อนนะครับ แผ่นที่เราใช้นะครับเป็นแผ่นทอร์ติยานะครับ ของประเทศเม็กซิโกนั่นแหละนะฮะอดัมชอบทานต่อด้วยไก่มัสมั่นของเรานะฮะโอเค ดูพอดีนะฮะ ต่อด้วยชีสนะฮะ อร่อยมากชีสเอาชีสเยอะๆนะฮะ โอเค แล้วก็ม้วนนะฮะ โอเคมาวางเลยนะฮะอย่างนี้เลยโอ้โห น่าทานนะครับมาตกแต่งเพิ่มนิดนึงนะครับใส่ข้างบนตรงนี้นะฮะแล้วก็ใส่ชีสเพิ่มก็ได้นะครับอย่างนี้ โอเค เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับบริโต้มัสมั่นไก่ของเราในวันนี้นะครับ นี่นะครับอาดามเอาอาหารโปรดจากสองชาติมารวมกันได้อย่างลงตัวก็คือประเทศไทยกับประเทศเม็กซิโกนะครับอร่อยมากๆนะครับในจานที่เราเรียกว่าบริโต้ มัสมั่นไก่นะครับไม่มีขายที่ไหนในโลกแน่นอนนะครับที่เม็กซิโกไม่มีขายที่ประเทศไทยไม่มีขายมีขายที่ครัวอดัมนั่นเองนะครับเดี๋ยวพบกันคราวหน้านะครับกับรอยไทยไอเดียนะครับคราวนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
รอยไทยไอเดีย
Ampolfood The Healthy Taste.